เลยเป็นนักธุรกิจแล้วนะครับต้องยึดบ้านสวนยางคืนหลวงนะครับไล่ออกจากออกจากพื้นที่นะครับนะเออนะครับเออปล่อยมันนะ ไม่ต้องยึดไปหรอกนะครับนะ นะครับอันนี้ สวนยางนะไม่ไม่ต้องไปยึดมันหรอกนะครับอ่าขนาดท่อนไม้นะครับโดนหลอกกราบไหว้นะครับอีหยังเนาะนะครับง่าวแตงง่าวว่า เอฟ ซี ง่าวเออเต้ๆนะอาเมะนะ เห็นไหมล่ะ เออนี่ก็เขาโดนนะครับเดี๋ยวมันก็จะหาสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับท่อนไม้ขอนไม้เขาเอาท่อนไม้ไปแล้วเอาหัวท้ายมาปักมาตั้งนะครับเออนะครับก็ไปกราบไปไหว้ไปสวดมนต์นะโมกันละกันอยู่นั่นนะครับ เออมาเขานะครับถามว่าเขามีความสุขไหมมันถ้าว่ามีความสุขมันก็นะครับไอ้ตรงนั้นเราก็ไม่เถียงเขานะครับแต่ว่ามันเป็นความสุขที่เข้าข่ายหลอกลวงอ่ะ นะครับเข้าข่ายหลอกลวง นะครับเออเข้าข่ายหลอกลวงนะครับจริงๆนะนะครับเออ นะครับถ้าจะให้ดีนะครับเออเขาเขาเขา เขาไม่น่าจะให้สร้างนะครับเนาะถ้าไปขออนุญาตยังไงลุงมงคลเชื่อว่านะครับเขาจะไม่ให้สร้างนะครับต่อให้ที่มีโฉนดเขาก็ไม่ให้สร้างนะครับแล้วทำไมนะครับจำเลยนะครับมีธุรกิจนะครับทำไมไม่ไปเปิดร้านเปิดรวงในตัวเมืองนะครับมันแปลกนะครับ เห็นไหมล่ะมันแปลกนะนะครับมีธุรกิจแต่ไม่ไปเปิดนะครับร้านเปิดรวงนะครับในตัวเมืองนะครับเห็นไหมล่ะก็ไปซื้อตึกซื้ออะไรอยู่เอานะครับเนาะนะครับเปิดห้องแถวเปิดห้องเช่านะครับอืม นะครับ เปิดห้องแถวเปิดห้องเช่าเขาอะนะแล้วไอ้นี้นะครับมีธุรกิจอะก็เลือกมีธุรกิจเรื่องนะครับเป็นเจ้าของครีมเป็นบริษัทนะครับแต่จะเข้าป่าเข้าดงอะไปเอ่อไปไปสร้างพญานาคเนี่ยมันแปลกนะนะครับจุดประสงค์มันมันมันแปลกนะครับ นะครับมันเป็นมันจุดประสงค์นี่มันน่าสงสัยมากนะครับมีแต่คนเขามีบริษัทแล้วเขาจะเลิกทำอย่างอื่นนะครับอันนี้มีบริษัทแต่ไม่ใส่ใจนะครับ ไม่ใส่ใจในเรื่องการขายสินค้าของตัวเอง นะครับเออนะครับแต่จะสร้างพญานาคอย่างเดียวอ่ะ นะครับที่ลุงมงคลพูดไปมันไม่ผิดเลย นะครับเออเพราะว่าการเนี่ยถ้าอย่างกฐินเนี่ยมันได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้า เอฟ ซี นะครับทุกทั่วสารทิศมาน่ะนะครับถ้ามันได้ยอดรวมอ่ะสมมติว่าเก้าวัดน่ะเอาต่อไปมันจะเพิ่มสิบ สิบแปดวัดนะครับถ้ามันเป็นสิบแปดวัดอะได้สักห้าล้านนี่แหละนะครับสี่ ห้า ยี่สิบมันได้ไปสองล้านนะครับมันไม่ต้องทำอะไรแต่ละปีแต่ละปีนี่สองล้านเห็นไหมล่ะเออแล้วมันก็ตีหน้าเศร้านะครับเออแล้วก็เล่าความเท็จนะครับร้องห่มร้องไห้อีกนะครับเออน้อยอกน้อยใจอีกนะครับเออนะครับว่าลูกน้องมันจะไปทำบุญที่วัดแท้ๆนะครับก็มีคนมากันมาแกล้ง <laughs> ว่าเออเออนะครับมีจริงๆนะกับหกสิบสี่สิบนะนะครับเออมากันมาแกล้งว่าก็จะไปทำบุญที่วัดก็ไม่ให้เข้าวัดนะครับเห็นไหมล่ะเออนะครับวัดมันมีแต่วัดเดียวเหรอนะครับเนาะไอ้ในไอ้โพนะเออ นะครับวัดในจังหวัดมุกดาหารนะก็มันมีเป็นร้อยร้อยวัดมึงทำไมไม่ไปสักวัดล่ะนะครับวัดนั้นมึงจะไปทำไมไอ้เวรนะเขาไม่ให้เข้าไปแล้วมึงจะไปทำไม นะเออมึงอยากจะทำบุญก็ไปทำบุญที่อื่น นะนะครับมึงไม่ต้องไปทำบุญที่วัดก็ได้มึงก็ซื้อนะครับข้าวไปให้แจกหมาก็ได้นะครับนะข้าวไปแจกหมานะครับมึงซื้อนะข้าวนะครับมึงเอาตังใส่ซองก็ได้นะครับไปยืนที่เต่างอยเนี่ยแป๊บเดียวหมดนะครับสักหมื่นหนึ่งนี่นะนะครับสักแสนก็ได้ถ้ามึงมีตังนะนะครับถ้ามึงอยากจะทำบุญนะ เออไปเหมานะครับตลาดนะครับเนี่ยนั่นไม่ใครอยากจะกินอะไรซื้อนะครับมาเก็บตังค์ที่ผมนะครับอยากจะทำบุญนะมึงก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับเห็นเห็นเลยนะครับซื้อเขาตักกินตรงนั้นเลยนะครับ เอออันนี้เราเข้าห้ามตรงนั้นนะมึงอันนี้พวกนี้มันหาเรื่อง นะครับเออมีสิทธิ์นะครับใหญ่โตเส้นใหญ่โตนะครับ นะครับไปทำกับน้องตองนะครับนะไปวัดอื่นก็ไม่มีเรื่องไงนะครับเออนี่แหละครับเห็นไหมเพราะมันรู้ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี ของคนพวกนี้นะครับมันเป็นโรคนะครับเอ่อโรคโรคอะไรสักอย่างนะครับนะเป็นโรคอ่ะเอ่อ เอ่อเป็นคนโรคจิตอ่ะ นะครับ เวลา YouTube ช่องตัวเองนี่ก็มีเรื่องมีราวไปด่าคนนั้นคนนี้นะครับช่วยกันไปแก้ต่างแก้หน้าแก้หัวให้ นะครับคนประเภทพวกนี้นะครับเป็นมันเป็นเป็น เอฟ ซี ดีนะครับเราไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับเราไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็มีแต่คนดีๆนะครับไอ้นี้นะครับ เอฟ ซี เราเนี่ยกลับสรรเสริญนะครับคนไม่ดีนะครับ เห็นไหมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะลุงมงคล ชาแนล ด้วย